กุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่อบอวลไปด้วยความสุข การแสดงถึงความรัก ความห่วงใยถึงคนที่เราปรารถนาดี และอยากให้เขามีความสุข และเป็นที่รับรู้กันทั่วโลกว่า วันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันแห่งความรัก หรือ Valentine's Day และวันนี้ยังมีคิวปิด หรือกามเทพ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ ที่มีชื่อเสียงมามากที่สุด คิวปิดเป็นบุตรของวีนัสและมาร์ส แต่ชาวกรีกเรียกคิวปิดว่า อีลอส ภาพของคิวปิดที่มนุษย์โลกปัจจุบันได้รู้จักก็คือ ภาพเด็กน้อยที่ถือคันธนูและลูกศร มีหน้าที่ยิงศรรักให้ปักใจคน ปัจจุบันคิวปิดและธนูของเขากลายมาเป็นเครื่องหมายแห่งความรักที่เป็นที่รู้จัก มากที่สุดและความรักของเขามีกล่าวถึงบ่อยในภาพของ การยิงศรรักระหว่างหัวใจสองดวงให้รักกัน เรียกกันว่าศรรักคิวปิด เราจึงมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันนี้กัน ประวัติวันวาเลนไทน์ Valentine's Day เทศกาลวาเลนไทน์ หรือที่เรียกว่า Valentine's Day เริ่มมีขึ้นตั้งแต่ยุคที่จักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจ ในยุคนั้นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี ถูกจัดให้เป็นวันหยุดเพื่อเป็นเกียรติแด่เทพเจ้าจูโน ผู้เป็นจักรพรรดิแห่งเทพเจ้าโรมัน นอกจากนี้แล้วพระองค์ยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอิสตรีเพศและการแต่งงาน และในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งลูเพอร์คาเทีย การดำเนินชีวิตของหนุ่มสาวจะถูกตัดขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิง ในรัชสมัยของจักรพรรดิคลอดิอัสที่สองแห่งกรุงโรม ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีใจคอดุร้ายและทรงนิยมการทำสงครามนองเลือด ได้ทรงตระหนักว่าเหตุที่ชายหนุ่มส่วนมากไม่ประสงค์จะเข้าร่วมในกองทัพ เนื่องจากไม่อยากจากคู่รักและครอบครัวไป จึงทรงมีพระราชโองการ การสั่งห้ามมิให้มีการจัดพิธีหมั้นและแต่งงานกันในโรมโดยเด็ดขาด ทำให้ประชาชนทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง และขณะนั้นมีนักบุญรูปหนึ่งนามว่าเซนต์ Valentine หรือวาเลนตินัส ซึ่งอาศัยอยู่ในโรม ได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่ และด้วยความปรารถนาดีนี้เองจึงทำให้ Valentine ถูกจับ และระหว่างนี้ก็ยังคงส่งคำอวยพร Valentine ของเขาเองขณะที่เขาเป็นนักโทษ เป็นความเชื่อว่าวาเลนไทน์ได้ตกหลุมรักหญิงสาว ที่เป็นลูกสาวของผู้คุมที่ชื่อว่าจูเลีย ซึ่งได้มาเยี่ยมเขาระหว่างที่ถูกคุมขัง ในคืนก่อนที่ Valentine จะสิ้นชีวิตโดยการถูกตัดศีรษะ เขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย โดยลงท้ายว่า From your Valentine วันที่ 14 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 270 หลังจากนั้นศพของเขาได้ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์ฟลาซิเดส ณ กรุงโรม จูเลียได้ปลูกต้นอามัน หรืออัลมอนด์สีชมพูไว้ใกล้หลุมของวาเลนตินัส แด่ผู้เป็นที่รักของเธอ โดยในทุกวันนี้ต้นอามันสีชมพูได้เป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดรและมิตรภาพอันสวยงาม และคำนี้ก็เป็นคำที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเบื้องหลังความเป็นจริงของ Valentine จะเป็นตำนานที่มืดมัว แต่เรื่องราวยังคงแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกสงสาร ความกล้าหาญและที่สำคัญที่สุดเป็นเครื่องหมายของความโรแมนติก จึงไม่น่าประหลาดใจเลยว่าในช่วงยุคกลาง Valentine เป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษและฝรั่งเศส ต่อมาในนิยายโรมันคาทอลิกจึงเลือกให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันเฉลิมฉลอง เทศกาลวันแห่งความรัก และดูเหมือนว่ายังคงเป็นธรรมเนียมที่ชายหนุ่มจะเลือกหญิงสาวที่ตนเองพึงพอใจในวัน Valentine Valentine's Day สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ วัน Valentine หรือ Valentine's Day ในแต่ละประเทศจะมีประเพณีหรือการปฏิบัติแตกต่างกันบ้าง แต่โดยรวมแล้วจะมีการเฉลิมฉลองและเป็นการแสดงถึงความรักที่มีระหว่างกัน ต่อมาเมื่อความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการพิมพ์เข้ามาเกี่ยวข้อง จึงมีการพิมพ์บัตรอวยพรโดยการเข้ามาแทนจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ และปัจจุบันก็มีการส่งบัตรอวยพรทางออนไลน์เพื่อแสดงถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยี สารสนเทศที่ช่วยให้คนที่ต้องการแสดงความรักความห่วงใยถึงคนที่รักได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นประวัติศาสตร์ Valentine นี้เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันเท่าที่ค้นหามาได้นี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆเรื่องเท่านั้น แต่ไม่ว่าประวัติศาสตร์ที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันนี้เราได้ถือว่าวัน Valentine เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว คุณสามารถส่งดอกไม้ ขนม และการ์ดเพื่อบอกความในให้แก่คนพิเศษของคุณ วันนี้จะเป็นวันที่เราส่งความรู้สึกดีๆให้แก่กัน Happy Valentine Day สุขสันต์วัน Valentine ให้มีความสุขกันทุกคู่ทุกคู่นะครับ